จากสถานีรถไฟหนองน้ำขุ่นนะครับ เห็นลิบๆอยู่โน่นนะครับ ขอเปิดคลิปที่ 4 นะครับ มาดูการขุดเจาะที่บ้านทับม้านะครับ ส่วนใหญ่ขุดเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ เหลือไม่เยอะ ตอนนี้ก็จะยังไม่เห็นภาพนะครับ ภาพการขุดเจาะ บริเวณนี้นะครับ ขุดเจาะวางตอหม้อเพื่อทำทางยกระดับนะครับ จะข้ามไปข้ามถนนเลี่ยงเมืองสีคิ้วอยู่ด้านหน้านะครับ ข้ามถนนเลี่ยงเมืองนะก็ตอนนี้เหลือเครื่องจักรนิดเดียวนะครับ ส่วนใหญ่คงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการทำงานของเครื่องนิดนึงนะครับอันนี้เครื่องขุดเจาะนะครับแสงแดดรบกวนนะครับ ภาพมองไม่ค่อยเห็น อาจจะมีภาพเบลอหรืออะไรบ้างนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่เครื่องกำลังทำงานอยู่กำลังขุดเจาะนะครับ บริเวณที่ขุดเจาะเป็นเสาเข็มเนี่ยจะลึกประมาณ 20-25 เมตรนะครับ แล้วแต่โครงสร้างของดินนะครับกำลังยกขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้สลัดหรือเปล่าครับเขย่าโอ้เขย่าอีกแล้วเขย่าอีกแล้วนะครับเขย่าใหญ่เลย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเพื่อให้ขี้โคลนออกนะครับโอ้เขย่าใหญ่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลงไปทำหน้าที่ต่อนะครับ มาทับม้าเมื่อไหร่ก็เจอนะครับ <laughs> ขุดเจาะกันใหญ่เลยนะครับเหลือแต่เจาะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เจาะแล้ว เหลือแต่มาทำตอหม้อแล้วก็ทำทางข้ามไปนะครับ อันนี้บริเวณทับม้าก็ก้าวหน้าไปเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เจาะวางเสาเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือทำตอหม้อนะครับ เพื่อทำทางข้ามทางเลี่ยงเมืองสีคิ้วชัยภูมินะครับ ก็อันนี้เป็นความก้าวหน้านะครับ ในคลิปนี้ ขออัปเดตให้ท่าน ได้ดูนะครับ ช่วงนี้เราจะลอด เส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับ เส้นทางเลี่ยงเมืองสีคิ้ว ไปชัยภูมินะครับ รถไฟความเร็วสูงจะข้ามด้านบนนะครับข้ามสูงขึ้นไป เมื่อกี้ให้ไปดูการขุดเจาะแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มีการขุดเจาะน่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รอก็เพียงวางตอหม้อ แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวก็เห็นนะครับ บริเวณนี้คือบ้านถนนคดนะครับที่มีการขุดเจาะ อย่างเยอะเลยนะครับคราวที่แล้วตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ รอสร้างตอหม้อนะครับ เดี๋ยวจะตามถนนไป ที่สีคิ้วนะครับ เนี่ยตรงนี้เครื่องจักรเต็มเลยนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นหินทรายเป็นก้อนเป็นก้อนโอ้โหเจาะขึ้นมามหัศจรรย์จริงนะครับเครื่องจักร สุดยอดนะครับ ด้านล่างเป็นหินโครงสร้างหินทรายนะครับ เครื่องจักรหายไปหมดแล้วก็คงย้ายไปด้านหน้านะครับไปทางสีคิ้วนั่นแหละ อันนี้เป็นเส้นทางที่ยังไม่เคยนำเสนอนะครับ เป็นเส้นทางเปิดเพื่อส่งเครื่องจักร บำรุงต่างๆนะครับ ส่งคนงานไปทำงาน มาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับนี่แหละ หินทรายที่เขาเจาะขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตรงนู้นยิ่งเยอะนะครับไม่ได้หยุดถ่ายให้ดู นึกได้เจาะสักหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรอยเครื่องจักรทำงานนะครับ เห็นไหมครับ โน่นครับเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นผลงานเครื่องขุดเจาะนะครับ ตรงนี้เจาะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมวาง เส้นทางข้ามทางเลี่ยงเมืองสีคิ้วนะครับ ก็ขอจบคลิปที่บ้านทับม้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ